เราเจอสุนัขบางแก้วที่น่ารักที่สุดเลยทุกคนดูสินี่อยู่ในบ้านดงบ้านแบบคฤหาสน์คฤหบดีสมัยก่อนเลยนะโบราณสวยมากเป็นบ้านแบบโบราณเก่านะแต่มีแบบดูแบบมีราคามากดูสิเนี่ยมีพันธุ์สุนัขบางแก้วทุกคนน่ารักมากเลยทุกคน
แต่นี้ พี่เอาข้าวลงหมด
เนี่ยทุกคนดูสิน่ารักมากเลย
บอกเขาว่าโชคดีนะเนี่ยพอดีเจอเจ้าของบ้านก็ให้ประวัติ
นะฮะ โชคดีจริงๆได้เจอเจ้าของบ้านพอดีเดินถ่ายคลิปอยู่จากเดินจากโรงแรมวาสิฏฐีซิตี้เดินมาเพื่อจะไปวัดป่าเลไลเจอเจ้าของบ้านนะฮะเขาบอกว่าให้มาดูบ้านสวยมากจะทำเป็นกาแฟในอนาคตไงฮะเป็นคาเฟ่แต่ต้องเป็นคาเฟ่ที่แบบเลิศมากเลยเพราะว่าอยู่ในใจกลางเมืองไม่ไกลจากหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสเดี๋ยวมันตกใจอีกเพราะเอากล้องถ่ายดูนี่มันชอบตกใจทุกคน นะฮะดูลูกมันน่ารักมากเลยทุกคน อยากได้นะเนี่ยแต่ไม่มีพื้นที่เลี้ยงไงคุณพี่ นะฮะทุกคนทุกตัวน่ารักมากโดยเฉพาะตัวนี้ดูสิเนี่ยนี่ตาสีฟ้า น่ารักมาก สุดๆเลยมา เนี่ยบรรยากาศดูสิทุกคนมีแต่ของเก่ามีค่าเลอค่ามากๆเลย นะฮะ น่ารักมากขนฟูเหมือนหมาฝรั่งเหมือนไซบีเรียนเนาะ
ยังสงสัยอยู่ว่า ในทางพ่อก็ทางใครสักคนหนึ่งน่าจะมี DNA ของไซบีเรียน
อ๋อ เนี่ยน่ารักมากๆเลยแต่บางแก้วมันจะดุมันจะรักเจ้าของ
แล้วเจ้าของคนเดียวครับ
เออ
และเจ้าของแรกด้วย
เจ้า
เจ้าของคนที่สองก็ไม่เอา
เออเหรอครับ อ๋อ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ DNA
เมื่อวานผมไปวัดพุทธไทยสวรรค์เขาจูงกันรอบวัดเขาขังหมาบางแก้วไว้สำหรับเฝ้าวัดแล้วกลางคืนก็ปล่อยปิดประตูใครเขาขโมยเขาบอกว่ามีทรัพย์สมบัติเขาก็เลยต้องเลี้ยงบางแก้วแล้วเขาเดินผ่านผมนะผู้ชายอ่ะเขาใส่แว่นตาดำเขามองผมไม่เป็นมิตรเลยเหมือนกับแบบมานั่งอะไรแถวนี้เดี๋ยวหมาจะกระโจนใส่ประมาณอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ ทำท่ามองเหมือนไม่ยิ้มไม่อะไรเลยเราว่าคนน่ะดุกว่าหมาอีก จริงพี่หมามันยังแบบไม่รู้ภาษีภาษาแต่คนน่ะบางทีสอนให้มันดุไง ไปทำให้มันดุขึ้นแทนที่จะแบบ
อันนี้เป็น privacy room เลยเป็น cousin privacy room
เหรอฮะโอเค
มัน living room มันง่ายๆก็เป็น privacy living room กับเป็น
เนี่ยจ้ะ
dining room
อืม เลิศ
โชคดีนะมาเจอลุงเนี่ยจะบอกให้
เจอดีเจอคุณพี่
พอดีลุงต้องการโปรโมทด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ
ได้จะโปรโมทสิเนี่ยเปิดเมื่อไหร่บอกเลยเดี๋ยวผมจะมา
เดี๋ยวต้องขอเบอร์โทรศัพท์แล้วให้มาถ่ายทำรีวิววันจริงๆ
รีวิวให้ ได้เลย นะอุ้ยสวยมากเลยอย่าแบบอย่าไปขายใครนะบ้านหลังเนี้ยไม่ได้เลยนะ
โอ้ก็ ขายไม่ได้หรอครับ
มีค่ามรดกร้อยล้านพันล้านนะจริงๆนะแบบ30 ล้านไม่ได้จ้ะ ดูสิ
30 ล้านนี่ก็ให้เฉพาะค่าที่ดิน
อ๋อ ประเมินค่าไม่ได้เลยทุกคน
ตู้บางตู้ก็เป็นล้านนะ
เนี่ยดูสิเป็นเรือนแบบว่าไม่โอ้โหนี่
นี่เดี๋ยวลุงให้ดูนิดเดียวนะให้ลุงขอคุณช่วยเดินไปแล้วก็ถ่ายเตียงนอนมีเตียงนอนสวยเป็นเรียก colonial
เหรอฮะโอเค เหรอคะโอ้โหเหรอนี่โอกาสดีมากโชคดีมากเลย
bed แต่ยังไม่ทำความสะอาดค่ะนี่ค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ โอ้โหนี่หาดูยากหนึ่งในโลกเลย
ระวังบันไดหักค่ะขึ้นได้แค่นั้นแหละค่ะเดี๋ยวขึ้นไปอีก
ข้ามเหรอฮะให้ข้ามเหรอไม่ต้องถ่ายตรงนี้แหละ
ไม่ต้องข้ามนะเอาถ่ายแค่นั้นแหละค่ะพอแล้วเดี๋ยววันหลังขอ
ถ่ายตรงนี้ก็อุ้ยดูเตียงสิ
ให้ทำให้เสร็จก่อนค่ะ
โอ้โหดูเตียงสิทุกคน
ยังทำไม่เสร็จอายเขา
ดูสิ ไม่ก็งดงามอยู่ก็ตามกาลเวลาแต่ว่าทำหน่อยก็จะแบบดูใหม่ขึ้นเท่านั้นเองแต่สวยอยู่แล้ว
ครับ
สวยอยู่แล้วค่ะหายากแบบนี้ เอาสุดยอดเลย
ฝรั่งเนี่ยจะนอนกลางวันไม่พออยู่อากาศภูมิภาคแบบนี้เขาจะนอนกลางเป็น
เป็น daybed โอ้ดูซิมีพื้นที่
daybed เพราะ ผมเลยมา apply เป็นเพื่อแขก
อันนี้เรียกว่าเรือนอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเรือนอะไรดีเรือนพิศวาส
อ๋ออันนี้มีชื่ออันนี้ชื่อว่าเรือนทศทวีค่ะ
ทศทวีเหรอคะทศ
เอ้ยจุฑาทศเรือนนี้ด้วย
เรือนจุฑาทศ
พี่สาวชื่อจุฑาทิพย์คุณพ่อชื่อทศก็เลยเอามา
อ่า
mix กันเป็นจุฑาทศคุณแม่ชื่อเพ็ญแข พี่ชายเป็นนายทหารชื่อบุรทวีก็เป็นเรือนเพ็ญทวีอะไรอย่างเงี้ยผมตั้งชื่อให้เขาเป็นที่ระลึกของเขา
อ๋อ เดี๋ยวจะจำได้ไหมเนี่ยชื่อเยอะแยะเลยเนาะ
ครับ
ดูสวยมากแล้วตัวนั้นล่ามอยู่ทำไม
อ๋อก็เดี๋ยวเขาจะกัดนะตอนนั้นกัดตอนนั้นกระโดดกัดคอ
อ๋อตัวนั้นจะกัดหน่อยใช่ไหม อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นของที่เป็น masterpiece
อืมดูสิของเก่าทั้งนั้นเลยเนี่ยมันเหมาะแล้วล่ะมีบางแก้วมาเฝ้าของไม่งั้นคนเข้ามาขโมย
อันนี้คือ masterpiece บางชิ้นก็คือตั้งแต่อยุธยาตอนกลางจนถึง
โอ้โห
รัตนโกสินทร์ตอนต้น
แต่มันไม่เห่านะตัวนี้เนาะ
โอ้โหกัดอย่างเดียวค่ะสุนัขเห่าคือสุนัขไม่กัด
อ๋อ seldom bark เขาเรียกว่าseldom bite อะไรนะเขาเรียกว่าseldom อะไรนะที่บอกหมาเห่าไม่กัดอะ
I don't know. I have never seen it before, right? <laughs>
Seldom bite อะไรseldom bite a barking dog seldom bite
A barking dog, yes, barking dog, right?
ใช่ a barking dog seldom bites นะ ฮะ
Yeah, okay.
ก็คือหมาเห่าจะไม่กัดนะฮะ ดูสิสวยมากทุกคน โอ้ยเห็นแล้วแบบนะตะลึงมีบุญมากเลยนะบอกตรงเนี่ยเรามาเจอพี่เขาโดยบังเอิญนะอยู่ๆพี่เขาเห็นเราเดินจากโรงแรมมาเพื่อจะไปวัดป่าเลไลเขาก็มาทักแบบอุ้ยมาให้ถ่ายรูปบ้านเก่าๆถือว่าโอ้เป็นอะไรที่โชคดีกับทุกคนที่เอามาฝากช่องนี้ให้ทุกคนได้ดูกัน
ในห้องครัวอย่าเพิ่งไปถ่ายเลยนะเพราะกำลังทำความสะอาดอยู่เพื่อกำลังจะซ่อมหลังคา
ใช่ ใช่ อืมสวยงามงดงามหมดจ้ะอืม
อีกหน่อยก็จะเป็นร้านกาแฟแต่ว่า
เป็นร้านกาแฟเนาะเป็นกาแฟเป็นคาเฟ่ไง
แต่จะให้คนเข้ามานั่งสามารถที่จะมาถ่ายเซลฟี่ไดู้ถ่ายรูปได้
ถ่ายร ปใช่ชิลๆมีพื้นที่
ฝากชื่อด้วยนะฮะชื่อร้าน
จ้ะ
ตั้งชื่อแล้ว
ว่า
ชื่อร้านว่าร้านหัวเมือง
หัวเมือง
หัวเมือง
โอเค
ขึ้น
จะมี
เป็นโครงสีสุภาพขึ้น
เป็นโครง
ครับขึ้นไว้ว่า <coughs> เยือนสถาน
อ่า
เรือนการเก่าเล่าอดีต
อ่า อ่า
ยินสังคีต ถิ่นนักร้องก้องสยามเพราะในบ้านนี้ก็จะเปิดแต่เพลงของ
อ่า
สุรพล
อ่าเป็นเพลงเก่า
เพลงสุรพลเพลงของพุ่มพวงนะฮะ
เมมจะเต็มเมมจะเต็ม